ารายได้บนโลกมีแค่2แบบเท่านั้น Active Income คือต้องทำถึงได้เงินไม่ทำก็ไม่ได้เงินส่วน Passive Income คือคุณไม่ทำคุณก็อย่างได้เงินซึ่งวันนี้ถ้าเลือกได้คุณก็เลือก Passive Income ทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับทีมาดูกัน Active Income ถ้าแปลเป็นไทยก็คือทั้ง Act และ t e a m ถึงจะได้คือคุณต้องเอาแรง กับเวลาของคุณเนี่ยไปแลกเงินโดยตรงแต่ว่าวันนี้ถ้าคุณหยุดถ้าคุณป่วยเงินก็หายไปด้วยครับทีนี้มาดูแท้สี่เินคำที่บอกว่าไม่ต้องทำก็ยังได้เงินมันมาจากไหนมันคือการเอาแรงกับเวลาเหมือนกันนี่แหละครับใช้แรงและเวลาเหมือนกัน แต่เอาไปสร้างทรัพย์สินหรือว่าแอสเซทเราให้แอสเซทเนี้ยสร้างเงินแทนคุณเหมือนกันพอมีทรัพย์สินสร้างเงินแทนคุณแล้วเนี้ยก็ไม่ต้องใช้แรงของคุณไม่ต้องใช้เวลาของคุณอีกต่อไปคุณจึงหยุดได้ตัวคุณไม่อยู่ก็ได้คุณไปเที่ยวก็ได้แต่ยังมีเงินไหลเข้ามาตลอดชีวิตหลังล่มนี้จะสอนว่าทํายังไงให้มีแพสซีเป็นคมที่แมสีไปด้วย6กจะหลักตลอดไปเสร็จได้เหมือนกันทีเนี้ย ถ้ามีไรายได้คนละแบบชีวิตก็ต่างกันป้ากระเหวนะเมื่อก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีรายได้ Active Income ที่เยอะนะครับแต่วันนี้ถ้าคุณมี Active Income คุณจะได้ชีวิตที่น่าตาเป็นแบบนี้แน่นอนความสุขคือที่สุดของชีวิตใช่ไหม ทีนี้ความสุขมันต้องประกอบไปด้วย1คือการเงินที่ดี2คือต้องมีเวลาและ3คือต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยเห็นด้วยไหมครับว่าคุณจะสุขร้อยเปร็ได้คุณต้องมีครบหมดอะเงินเวลาแล้วก็สุขภาพมันคือ3กุญแจหลักๆขาดอันนึงก็ไม่ได้เช่นแบบรวยมากร้อยกว่าล้านว่างทั้งวนันเป็นมะเร็ง ก็ไม่แฮปปี้ใช่ไหมัสุขภาพดีเวลาเยอะไม่มีตังค์ใช้ก็ไม่แฮปปี้เหมือนกันมีเงินสุขภาพดียุ่งตลอดเลยก็ไม่แฮปปี้เหมือนกันประเด็นคือแบบนี้ครับถ้าคุณเป็นแอคทีฟอินคัมคุณจะไม่มีวันได้3แท่งนี้พร้อมกันนี่คือชีวิตของคนคนหนึ่งนะ20ไป0ไป20ไป40ปี 60ปีสมมตว่าตายที่ร้อยหนึ่งแล้วกันนะฮะอยู่ยาวให้เห็นว่ามันไม่เคยได้พร้อมกันจริงๆอ่ะวัยเรียนไม่มีเงินแต่มีเวลาสุขภาพดีนี่คือช่วงของหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้ใช่ไหมฮะเงินดีเวลาไม่เคยมีสุขภาพยังโอเค40 50เงินนิ่งเยอะยิ่งยุง่งสุขภาพเริ่มแย่ละ60เกษียณ ตอนนี้มีเงินละเพราะเก็บทั้งชีวิต mm hmm. กเกษียณแล้วก็ว่างด้วยสุขภาพไปแล้วแปลว่ามนุษย์คนหนึ่งครับทำงานตกประมาณ40ปีอะเริ่มที่20กเกษียณ60แปลว,ว่าทำงาน40ปี40ปีของการเอาเวลาสุขภาพไปแลกเงินพอเกษียณก็เอาเงินไปเที่ยว แล้วก็หาหมอครับนี่คือหน้าตาของแอคทีฟ n ินค e ส่วนแพสซีวินคำเป็นแบบนี้ทำให้คุณได้ทุกแง่พร้อมกันที่สำคัญคุณไม่ต้องทำ40ปีคุณตัดศู์ทิ้งเนี่ยทำเป็นแค่4ปีแล้วคุณได้แบบนี้เงินเวลาสุขภาพความสุขที่100%แล้วมีแพสซีวินคำ6เจ็ดหลักตลอดชีวิต